ทำไมมันอย่างนี้วะ เลิฟทำไงนะลบทำไง นี่ <laughs> ลบเสร็จแล้ว ย่อ ลบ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  ย่อ หายไปเลย นี่ลบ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  นี่ลบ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 ดิลบดิลบลบดิ อ่ะเขียนหนังสือก่อน อ่ะ เขียน มันร้องหรือว่ามันร้องไห้
จ๋า
จับตีอี อี กู
จ๋า
สี่ไม่ใช่สาม
ฮะ
หนึ่ง หนึ่งก่อน หนึ่งอันไหนรถไหนรถ ไหนรถให้แม่สิ เนี่ย <laughs> เอารถไปเลยดีกว่า อันนี้รถของข้าพเจ้าวิ่งไปแล้วครับ จอดตรงนี้ก่อน
จ๋า
วิ่งไปอีกคันนึงแล้วครับ จอดตรงนี้ครับจอดในโรงรถนี่ก่อนนะครับ
อาจับต้องตูด
พี่หมาพี่หมาพี่หมามานี่ก่อนพี่หมา พี่หมาพี่หมายืนตรงนี้นะพี่หมายืนดีๆนะ พี่หมายืนดีๆเอาตะกร้าไปเก็บก่อนบีมตะกร้ามันเกะกะ เก็บนี้ด้วยนะ ปฏิทินนะ เก็บก่อนเก็บก่อนเกะกะ
จ๋า
หมาตรงอยู่ตรงนี้ อันนี้หมาอยู่ตรงไหนอะ หมา จอดจอดจอดดีๆจอดข้างๆนี่ก็ได้ลูก โอเคจอดจอดละ มันนั่งน่าเกลียดมากเลยนะ
จ๋า
ครับนั่งดีๆดินั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเวลานั่งเล่นของอะเล่นดีๆ <laughs> เล่นแบบนี้เลย พี่หมาเดินมา พี่หมาเดินมาเอ๊ะเลิฟทำอะไรเนาะ พี่เลิฟทำอะไรครับ พี่เลิฟทำอะไร พี่เลิฟทำอะไรตอบสิ พี่เลิฟทำอะไรคะเอาหอมแก้มหนึ่งทีเอาหอมพี่หมาหอมแก้มดิ เร็ว เซ็นเช็คให้10 ล้านนี่แล้วอ่ะ
ไม่ให้1 บาท
มัน เลิฟทำเลิฟเลิฟเลิฟวาดเป็นยัง
แล้ว วาดไปเลยเฉย
นี่วาดอย่างนี้เลย
อ่ะ
มันรู้ยังว่า
มันเล็กไปไหมมันเล็กไปนิดหนึ่งว่ะแม่ก็ไม่น่าให้หนุ่มบอกในห้าง199ใหญ่เบ้อเลย จอดหรือยัง
จ้า
อ่ะโอเค ถือปากกาไว้นะ เขียนไป
หนาไหม
โอ้รถจะตกโอ้โหมีล้อไหมเนี่ย เก็บได้ จอดตรงในโรงรถนี่แล้วกัน
เดี๋ยวต้องลบก่อน
ลบให้สะอาดก่อน ลงรถสะอาดแล้วจอดได้ จอดดีๆนะครับจอด4 คันนะ โหน้ำลายหยดเลยบีมเอาผ้ามาเช็ดดิ ไม่มีเงยหน้าคือน้ำลายหยดติ๋งติ๋ง
ได้ของเล่นใหม่วันนี้ได้ของเล่นใหม่มาเยอะแยะเลย
ไม่ไปโรงเรียน พอละ แล้วใส่กางเกงกับเสื้อตัวนี้มันขาวนะ
ใช่
แต่ว่าไฟมันเริ่มจะใหญ่แล้วนะ <laughs> ไฟของจริงกับของปลอม เม็ดเบ้อเร่อเลย
ไปหลังบ้าน
Pongamorn เงยหน้าขึ้นหน่อยเด้ เอาหมาจุ๊บปากสักทีดิหมาตบปากจะได้พูด นี่งางางา ยายายา ยา เอาถ่ายรูปยิ้มบีมถ่ายรูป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 ยา โอ้โหได้ท่าเดียวเนี่ยนะ นี่หล่อสุดแล้วใช่ไหม ยิ้มหน่อยดิยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มหวานดิยิ้มหวานให้แม่ดูก่อน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อู้ ยิ้มมัน โอ้โหหล่อมาก หล่อไม่จืดเลยเห็นสาวๆกรี๊ด
อืม
แต่เด็กผู้ชายไม่ค่อยชอบนะเลยแบบเห็นเด็กผู้หญิงแบบกรี๊ดหน้าดู
จ้า
แววมันออกแล้วเนี่ยท่าทางแวว นั่งดีๆสิลูก อ้าวไหนเงยหน้าขึ้นสิ Pongamorn Pongamorn สุดหล่อแม่ก็ให้จอดรถแล้วไงเราต้องจอดในโรงรถนี่มันจะได้ไม่ตก
น้องมันต้องจอดตรงนี้
ทำไงอ่ะ บีมไปเอาที่รางน้องมาดิเนี่ยเอารางน้องมาดิ เราไปเล่นรางข้างล่างดีกว่ามาอ้าวรางเรารางวิ่งรถมาแล้ว นั่นไงพี่บีมไปเอาละพี่บีมขึ้นไปเอารางลงมาเล่นละ ไปเล่นตรงโน้นไหม ไป เล่นตรงโน้นไปเดี๋ยวลงมากันมิว